ฝ้าเพดานสูงทั้งหมดครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องครับ แม่น้ำน้อยในเขตอำเภอเสนาครับ ถัดจากระเบียงข้างนอกมาก็จะมีโถงกลางอีกหนึ่งห้องครับ ตรงนี้ ฝ้าเพดานสูงนะครับ แล้วก็จะมีโซน ไปอย่างห้องน้ำครับ ห้องน้ำจะทะลุถึงกันครับ ระหว่างโถงกลางอันนี้ครับ ก็จะใช้ห้องน้ำอันนี้ แล้วก็จะมีห้องนอน สามารถเชื่อมถึงกันได้มีประตูสองฝั่งนะครับ เบอร์เดิมครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สาม ครับแจ็ค กับบรรยากาศแปลงนี้อีกหนึ่งแปลงบ้านโคโลเนียลริมแม่น้ำน้อย อำเภอเสนา จังหวัดอยุธยาครับ เนื้อที่หนึ่งไร่สองตารางวาครับ ราคาขาย ห้าสิบ ล้านบาทครับ ราคาต่อรองได้ปกติครับ เหมือนกับแปลงเชียงคานโคโลเนียลหลังนั้นก็ขายไปแล้วครับ ก็ต่อรองได้ครับ เป็นเรื่องปกติของการซื้อขายครับ ไปดูในด้านบ้านฟ้าได้นะครับ พวกรูปภาพต่างๆก็อยู่ในบ้านฟ้าทั้งหมดครับ เอาไว้ชมบรรยากาศกันครับ โอเคนะครับ